ช่วยงาน
อืม
ไม่บ่ดัง
ไม่
ได้ไปวะครับเนี่ย
ไปช่วยงาน
ไปช่วยงาน
เร็วไหม
นะครับ ผมดูแล้วนะครับเป็นอบตที่มีความพร้อมมีความเข้มแข็งอบตหนึ่งนะครับ ทดสอบ เอาเองไอ้ไฟกันบ่หมดนะ นะครับ เอาทดสอบให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมจะพูดไปเรื่อยๆมีการฝึกอบรมทบทวนหรือกิจกรรมเกี่ยวกับอปพรเรื่อยมานะครับถ้าเทียบแล้วกับอบตอื่นเทศบาลอื่นจะมีความที่แตกต่างกันมาก
ที่ว่าเรียกมาไงแม่
ในส่วนหนึ่งนะครับ ผมยอมรับว่า หนึ่งก็คือตัวพวกท่านเอง ให้ความสำคัญ ให้ความร่วมมือ สองคณะผู้บริหารให้ความสำคัญ นะครับสนับสนุนงบประมาณดูแล กิจกรรมต่างๆถึงได้เกิดขึ้นได้นะครับ ถามว่าที่อื่นอยากทำเหมือนท่านไหมอยากจะทำ ผู้บริหารอยากจะดำเนินการ แต่สมาชิกเราไม่พร้อมไม่ให้ความร่วมมือมันก็เป็นไปไม่ได้หรืออปพรอยากจะทำอยากจะดำเนินการแต่ผู้บริหารไม่ได้ความสำคัญไม่ได้ความร่วมมือกิจกรรมต่างๆก็เกิดขึ้นไปไม่ได้นะครับจากการสังเกตหรือติดตามข้อมูลที่ผมได้ติดตามมาหลังจากที่มาอยู่จังหวัดขอนแก่น สองสามเดือนสี่เดือนนี้นะครับก็พยายามที่จะหาข้อมูลแต่ละแห่งแต่ละที่นะครับว่ามีความแตกต่างกันมีความพร้อมในด้านไหนบ้างอย่างไรซึ่งทุกอย่างนะครับ มันก็จะนำมาสู่ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของชุมชนของแต่ละพื้นที่นั้นๆนะครับ แต่อปพรทุกวันนี้ภารกิจจะถูกปรับเปลี่ยนไปโดยปริยายอปพรคืออาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน มีหน้าที่เป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ เมื่อสักเมื่อเช้า ท่านนายอำเภอได้พูดไปแล้วว่าสาธารณภัย ก็คือภัยที่เกิดจากธรรมชาติหรือเกิดจากน้ำมือมนุษย์ ภัยที่เกิดจากธรรมชาติง่ายๆก็คือ ดินน้ำลมไฟ แต่ภัยธรรมชาติเหล่านี้เกิดขึ้นประจำทุกปีไหมครับดินโคลนถล่มมีไหม มีบ่บ้านเรา ไม่มีน้ำท่วมมีไหมบ้านเรา ไม่มีลมพายุพัดหลังคาเปิดมีไหม มีแต่ไม่ทุกเดือนจะเป็นฤดูกาลใช่ไหมครับ ไฟป่าไฟไหม้มีไหม มีนะครับแต่ไม่ประจำทุกเดือนเป็นบางฤดูกาลถูกต้องไหมครับ แต่สิ่งที่เราได้ปฏิบัติหน้าที่ที่ผ่านมาตลอดที่เป็นอปพรมา จากการที่พวกเราเป็นอปพรมาปฏิบัติหน้าที่ในด้านใดบ้างครับ เป็นยังไง ที่เป็นอปพรมา
ช่วยงานครับ
ช่วยงานงานหยัง
งานศพงานบวชงาน
งาน งานศพงานบุญ อ่าเห็นไหมครับ ทีนี้ มันจะเกี่ยวข้องกับสาธารณภัยตามภารกิจตามระเบียบไหม เห็นไหมครับทุกวันนี้ภารกิจของอปพร อ๋อได้ครับได้ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวแค่แค่นึง